สวัสดีครับสวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พจน์พาเลาะพาทุกท่านมาอยู่ศาลาอเนกประสงค์นะครับ
อยากได้หลายบอกเดี๋ยวสั่งมาให้
บ้านหินลาดพี่น้องอยู่ในเขตตำบล
ได้ พ่วงนึงเล่นบ่เออเดี๋ยวบอกเขา
โนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะครับ
เอาอยู่แล้วต้นไม้อะ
เมื่อนี้มี กิจกรรมดีๆนะครับ และตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาสัมภาษณ์กับ คุณพ่อผู้ใหญ่นะครับ ในหมู่บ้านหินลาดเรานะครับว่ามีโครงการดีๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ วันนี้เรา พามาสัมภาษณ์เนาะเกี่ยวกับขยะรีไซเคิลหรือขยะของของทุนเหมือนว่าผู้ใหญ่
ใช่ครับเขาเรียกว่าอันดับแรก
ครับ นี่คือบรรยากาศการคัดแยกขยะนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเด้อพี่น้องเพิ่ง รับวันแรกนะครับ กองทุนขยะ รีไซเคิลนะครับ ของหมู่บ้านหินลาดนะครับ อยู่ใน พี่น้องบ้านเฮานี่แหละขณะนี้เราอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านหินลาดนะครับ อยู่กับพ่อผู้ใหญ่นะครับ พ่อผู้ใหญ่มงคลมุ่งช็อตกลางนะครับ ผู้นำชุมชนของเฮานี่แหละครับกับผู้ช่วยนะครับ กับท่านสบตนะครับกับ หลายๆท่านด้วยกันนะครับ ส่วนผู้เฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเอาขยะมาให้เราเพิ่นก็ กลับแล้วครับ ตอนนี้เฮาก็เลย อ่าเหลือแต่อยู่ในการคัดแยกนะครับ เป็นวันแรกนะครับ ในช่วงเช้าๆวันนี้แบบนี้นะครับ ผม ก็ เอา
อสมด้วยอสมด้วย
อยู่กับท่านอสมด้วยนะครับ หลายท่านด้วยกันนะครับ วันนี้ นะครับ ก็พี่น้องเรากำลังเอาขยะมาเรื่อยๆนะครับ เป็นขยะรีไซเคิลนะครับ ขยะที่พร้อมสิเอาไป อ่า รีไซเคิลต่อนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ และวันนี้ก็มี ชาวบ้านเราก็ครับนำขยะมาอีกนะครับ สองกระสอบปุ๋ยนะครับ เพื่อจะมาเป็นกองทุนของเรานี่แหละครับกองทุนขยะรีไซเคิลนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทาง ผู้นำเราก็มี ต้น มะม่วงนะครับ มา แจกให้สมาชิกใหม่เราด้วยนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่นำ ขยะนะครับ มา รีไซเคิลมานะครับ ก็ ทางผู้นำเราก็จะ ให้ต้นมะม่วงคนครอบครัว ละหนึ่งต้นนะครับ ก็ เป็นโครงการดีๆนะครับสำหรับวันแรกของหมู่บ้านหินลาดเรานะครับ เปิดรับสมาชิกใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็
เอาต้นน้อยหรือต้นใหญ่
มีต้นมะม่วงมาให้กับพี่น้องเราด้วยนะครับ เดือนอ่ะ
โครงการดีๆกำลังเริ่มนะครับ
ครับ
ในวันนี้วันแรกนะครับ
ครับ
คาดว่านะครับเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าขยะนะครับ ขยะรีไซเคิล
ครับผม
นะครับ จะหมดไปหรือ หรือว่าจะน้อยลงนะครับแต่พูดถึงในด้านการ
ครับ
ขยะ ตัวนี้นะครับ
ครับผม
ก็คือเราต้องกินนะครับ เราต้องกินอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าขวดน้ำขวดน้ำพลาสติกขวดน้ำ
ครับผม ครับ
ใสนะครับ
ครับผม
ก็สามารถกินได้ทุกวันนะครับพอกินเสร็จ
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมนะครับ เราก็เก็บนะครับเก็บเก็บใส่ถุงไว้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ครบกำหนดนะครับ เดือนหนึ่งเราก็จะมา รวบรวมนะครับมาเป็นแยกคัดแยกขยะนะครับ
ครับ ครับผม
คือธนาคารขยะในหมู่บ้าน
ครับ
นะครับขยะรีไซเคิล
ครับ
นะครับที่ขายได้นะครับอันที่ใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ใหญ่ๆแล้วก็สามารถเอามา เอามาบริจาคได้นะครับ หรือเอามาขายได้
ครับ
นะครับ
ครับ
หรือทำเป็น วันนี้ไม่มี วันหน้าก็มีนะครับเราก็
ครับครับ
เดินไปกลางทางนะเราเก็บเก็บกลางทางเลยนะครับ
ครับ ครับ
มองไปในวัดนะครับ ไปทำบุญในวัด
ครับ
หรือมีงานนะครับ มีงาน
ละ เราก็สามารถเก็บมาได้
ครับ มีงานจัดงานในหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับเยอะเลยนะครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้าเรามีโครงการนี้ปุ๊บ นะครับ ขยะอันนี้ก็จะไม่มีเลยนะครับ ขยะเกี่ยวกับขวดนะครับ
ครับ อา
เห็นเขากินเหล้ากินเบียร์ในงานในการ เห็นขวดทิ้งไว้วางไว้เราสามารถไปเก็บนะครับ เพื่อ
ครับ
เอามาทำโครงการดีๆนะครับแต่ก่อนนะครับเห็นขวด
ครับผม
เห็นขวดสุราขวดเบียร์นะครับ เกลื่อน นะครับมองดูไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ไปเก็บนะครับ งานไม่เสร็จเราก็เก็บไว้ก่อนช่วยกันนะครับเพื่อมาทำโครงการ
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ
ครับ เดือน เดือนหนึ่งเราก็ ก็จะขอครั้งหนึ่งใช่ไหม
ครั้งหนึ่งครับ เดือนหนึ่ง
อา ครับผม
เดือนละหนึ่งครั้ง ครับ เดือนละหนึ่งครั้ง
ครับผม
นะครับเราจะจัดเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อ ให้ดูแล ต่อไปนะครับ เราก็จะมีสวัสดิเราก็จะมีสวัสดิการ
ครับผม
สวัสดิการเกี่ยวกับโครงการ ขยะเราเอาไปขายมาได้สามร้อยสองร้อยห้าสิบหกสิบเราก็จะมารวบรวมไว้
ครับ ครับ ครับผม
เสร็จแล้วเราดูว่าเรามีกองทุน
ครับ
สนับสนุนจากตรงไหนไหมหรือว่าเราทำผ้าป่าอะไรเงี้ยเราก็จะค่อยๆทำไป
อาๆครับ
นะครับแต่ช่วงนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลย
นะครับ
นะครับ ไม่มีกองทุนไม่มีอะไรเลย
ครับผม ครับเรา
ทั้ง กลับมาด้วยใจแล้วก็มาด้วยโครงการดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหินลาดนะครับ
เรา อาครับผม ครับผม
หมู่หกตำบลโนนสำราญนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับผม
ได้เข้าร่วมโครงการทุกเดือน
ครับ
นะครับ เดือนละหนึ่งครั้ง
ครับผม
นะครับ อันนี้เราก็จะมี ประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับเราจะทำไปอย่างนี้ตลอดนะครับ
ครับ
มีไม่มีเราก็จะทำไปตลอดนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่
ครับผม อ่า ครับๆครับผมขอบคุณผู้ใหญ่มากครับผมที่ให้ความรู้กับชาวบ้านเราและเป็น
ร่วมโครงการในครั้งนี้ครับ ครับ ครับผม ครับ
อ่า ผู้นำชุมชนรองบ้านเรานี่แหละครับ ก็ มีโครงการดีๆมาให้ชาวบ้านเราได้ อ่า ร่วมนะครับ กับขยะรีไซเคิลธนาคารขยะด้วยพี่น้อง ครับ วันนี้พจน์พาเลาะพาทุกท่านมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ดีครับ สวัสดีครับ